เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินกิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice สำหรับผู้บริหาร ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาธิบาลในสถานศึกษาระดับภูมิภาคทุกท่าน ดิฉันนางศุภาพร วงศ์ใหญ่ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสองห้องคุรุราษฎร์สามัคคี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง เป็นเจ้าของถอดบทเรียน Best Practice ด้านการบริหาร ชื่อผลงานนวัตกรรม รูปแบบการบริหารโรงเรียนสู่การเป็นโรงเรียนสุจริต โดยใช้หลัก พี แอล เอส Mind Model พี แอล เอส Mind Model ย่อมาจากคำว่า Peace of Mind ความรู้สึกที่ดี สอดคล้องกับคุณลักษณะโรงเรียนสุจริต ห้า คุณลักษณะ รูปแบบการบริหารโรงเรียนสุจริตเป็น รูปแบบการบริหารโรงเรียนสู่การเป็นโรงเรียนสุจริต โดยใช้หลัก พี แอล เอส Mind Model มีหลักการดำเนินงานและความหมายดังนี้ P Participation หลักการมีส่วนร่วมในการดำเนินงาน L Learning Organization การสร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้ S Sustainable Development หลักการพัฒนาที่ยั่งยืน M Management by Objective หลักการบริหารโดยยึดวัตถุประสงค์ I Information and Communication Technology หลักการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการสื่อสาร N Network หลักการสร้างเครือข่ายการทำงานภายในและภายนอกสถานศึกษา Do D Do and Development หลักการปฏิบัติและการพัฒนา ความสำคัญของผลงานนวัตกรรมถอดบทเรียน เหตุผลที่เกิดจากแรงบันดาลใจความจำเป็นและปัญหาแรงบันดาลใจในการสร้างผลงานมาจากพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่ เก้า ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของปวงชนชาวไทยด้วยพลังบวร ความจำเป็นเพื่อพัฒนานักเรียนให้มีทักษะกระบวนการคิดมีวินัยซื่อสัตย์อยู่อย่างพอเพียงมีจิตสาธารณะตามคุณลักษณะโรงเรียนสุจริตโดยนำหลักคุณธรรมขยายผลสู่ชุมชนปัญหาความต้องการในการทำนวัตกรรมเพื่อเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาธิบาลในสถานศึกษาสร้างโอกาสความเท่าเทียมทางการศึกษาและสร้างสรรค์คนดีตามแนวคิดโรงเรียนสุจริต จุดประสงค์ข้อที่หนึ่งเพื่อสร้างและพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษาสู่การเป็นโรงเรียนสุจริตข้อที่สองเพื่อพัฒนานักเรียนโดยใช้หลัก พี แอล เอส Mind Model ข้อที่สามเพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นแหล่งเรียนรู้คู่กับชุมชนชุมชนที่มีมาตรฐานด้านการเรียนรู้คู่คุณธรรมจริยธรรม ข้อที่สี่เพื่อพัฒนาความเข้มแข็งของชุมชนโดยนำหลักคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาธิบาลในสถานศึกษา ตามโครงการโรงเรียนสุจริตขยายผลการทำงานโดยใช้หลัก พี แอล เอส Mind Model หลักการมีส่วนร่วมสร้างทัศนคติในการพัฒนาโรงเรียน เสริมสร้างพัฒนาการศึกษาสร้างคุณธรรมจริยธรรมโดยผ่านการมีส่วนร่วมเป็นการพัฒนาแบบยั่งยืน เป้าหมาย หนึ่ง สร้างและพัฒนารูปแบบการบริหารสถานศึกษาสู่การเป็นโรงเรียนสุจริต สอง พัฒนานักเรียนทุกคนให้มีทักษะกระบวนการคิดมีวินัยซื่อสัตย์อยู่อย่างพอเพียงและมีจิตสาธารณะจำนวน หกสิบเอ็ด คนดำเนินการตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อ สาม พัฒนาหลักการแนวคิดของผู้นำผู้ปกครองชุมชนให้มีทักษะกระบวนการคิดมีวินัยซื่อสัตย์อยู่อย่างพอเพียงและมีจิตสาธารณะมีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียนขบวนการผลิตนวัตกรรมขั้นตอนขั้นตอนที่หนึ่งศึกษาสภาพปัญหาและความต้องการจัดลำดับความความเร่งด่วนวิเคราะห์สถานศึกษาศึกษาเอกสารขั้นที่สองสร้างรูปแบบขั้นที่สามพัฒนารูปแบบขั้นที่สี่การนำรูปแบบไปใช้ในการพัฒนาขั้นที่ห้าการประเมินผล ที่เกิดขึ้นกับนักเรียนและชุมชน ผลการดำเนินงานผลสัมฤทธิ์ประโยชน์ที่ได้รับผลการพิจารณารูปแบบผลจากการดำเนินงานตามรูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษาสู่การเป็นโรงเรียนสุจริตโดยใช้หลัก พี แอล เอส My Model พบว่ารูปแบบมีความเหมาะสมในการนำไปใช้ในการจัดการมีความเป็นไปได้และเป็นประโยชน์ในการส่งเสริมและพัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพทางและบรรลุตามคุณลักษณะคุณธรรมโรงเรียนสุจริตโดยอาศัยกระบวนการมีส่วนร่วมของชุมชนผู้ปกครองแบ่งการดำเนินการเป็นสี่ขั้น ดังนี้ขั้นวางแผน ขั้นวางแผนมีคณะทำงานตามโครงการและกิจกรรมขั้นการดำเนินงานมีรูปแบบโครงการขั้นการตรวจสอบมีการกำกับติดตามประเมินผลขั้นการสะท้อนผลมีการประเมินคุณธรรมจริยธรรมนักเรียนควบคู่กับการ ประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา โดยใช้ลักษณะการประเมินหนึ่งครั้งต่อปีการศึกษาและนำเสนอต่อคณะกรรมการในชุมชน ประสิทธิผลของรูปแบบการดำเนินงานการบริหารจัดการสถานศึกษาสู่การเป็นโรงเรียนสุจริต พี แอล เอส My Model จากการนำรูปแบบและกระบวนการสร้างสรรค์คนดีให้สอดคล้องคุณลักษณะโรงเรียนสุจริตโรงเรียนได้นำหลักการมีส่วนร่วมด้วยพลังบวรเป็นต้นแบบชุมชนที่เข้มแข็งนำหลักพุทธศาสนาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมากำหนดเป้าหมายในการพัฒนาคุณธรรมให้สอดคล้องกับคุณลักษณะโรงเรียนสุจริตนำหลักการพัฒนาชุมชนควบคู่กับการพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็งกันไปด้วยซึ่งส่งผลสำเร็จดังนี้ ผลที่หนึ่งผลที่เกิดจากนักเรียนนักเรียนได้รับการพัฒนาด้านคุณลักษณะตามโครงการโรงเรียนสุจริตมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์โดยผ่านเครื่องมือและกิจกรรมที่เสริมสร้างบูรณาการการเรียนรู้คู่คุณธรรมสอดแทรกทุกกลุ่มสาระส่งผลให้เรียนมีผลการประเมินความพึงพอใจตามคุณธรรมจริยธรรมสอดคล้องคุณลักษณะโรงเรียนสุจริตคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดแปดสาม ของนักเรียนทั้งหมดผลที่เกิดขึ้นกับครูครูมีลักษณะสอดคล้องคุณลักษณะโรงเรียนสุจริตประพฤติตนเป็นแบบอย่างมีมาตรฐานทำงานเต็มเวลาเสียสละมุ่งมั่นในการพัฒนาเรียนใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าอุทิศตนต่อเวทต่อการทำงานอย่างเต็มที่ผลจากการประเมินความพึงพอใจของผู้ปกครองด้านครูอยู่ในระดับดีมากผลที่เกิดขึ้นกับผู้บริหารผู้บริหารมีรูปแบบการบริหารโรงเรียนสู่การเป็นโรงเรียนด้วยใช้หลัก พี แอล เอส My Model ในการบริหารอย่างมีประสิทธิภาพทำให้ความสำคัญในการสร้างจิตของคนเพื่อสร้างความเข้มแข็งควบคู่กับการ พัฒนาการศึกษาและพัฒนาสถานศึกษาให้มีมาตรฐานเหมาะสมกับบริบทของชุมชนผลที่เกิดขึ้นกับโรงเรียนโรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ที่บ่มเพาะนักเรียนตามคุณลักษณะโรงเรียนสุจริตบูรณาการควบคู่กับการพัฒนาคุณภาพการศึกษาพัฒนาสถานศึกษาขนาดเล็กให้เป็นแหล่งเรียนรู้เต็มศักยภาพมีรูปแบบและกิจกรรมที่ชัดเจนชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมเป็นการพัฒนาแบบยั่งยืน ผลที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของนักเรียน ผู้ปกครองเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตัวนักเรียนในในด้านคุณธรรมจริยธรรมนักเรียนทั้งโรงเรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข มีคุณธรรมจริยธรรมและสร้างสุขในครอบครัว ผลที่เกิดขึ้นกับชุมชน ชุมชนให้ความสำคัญในการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะของโรงเรียนสุจริต เห็นได้จากในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และปีการศึกษาต่อมาชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริจาคสิ่งของเงินและสื่อการเรียนการสอนมูลค่ามูลค่า เก้าแสน บาท จนเป็นผลสำเร็จเชิงประจักษ์ในรูปแบบการพัฒนาแบบ พี แอล เอส My Model ขยายผลสู่ชุมชน สร้างชุมชนให้เป็นคนดี มีทักษะกระบวนการคิดเป็นแบบอย่างแบบอย่างความคิดที่ดีในการสร้างสรรค์มีจิตสานะร่วมแรงร่วมใจพัฒนา ผลจากการประเมินคุณคุณภาพความพึงพอใจของผู้ปกครองเป็นรายด้าน ผู้บริหารครูนักเรียน มีความพึงพอใจเท่ากับ สี่จุดห้าสาม คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบจุดเจ็ดห้า มีความพึงพอใจในระดับมากที่สุด ปัจจัยสู่ความสำเร็จ หนึ่ง ผู้บริหารมีความตระหนักเห็นความสำคัญของโครงการโรงเรียนสุจริต สอง ผู้บริหารเปลี่ยนวิสัยทัศน์เป็นกลยุทธ์ในการบริหารเชิงบูรณาการ สาม ครูมีความรู้ความเข้าใจ สี่ ครูมีความสามารถในการบูรณาการเนื้อหา ห้า ผู้นำชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการส่งเสริมพัฒนา หก ผู้ปกครองให้ความสำคัญต่อการจัดกิจกรรม บทเรียนที่ได้รับนักเรียนเกิดคุณลักษณะของเรียนโรงเรียนสุจริตจากการลงมือปฏิบัติผ่านโครงงานและกิจกรรมและบูรณาการเนื้อหาต้านทุจริตในหลักสูตรสถานศึกษาเสริมสร้างคุณธรรมโครงการโรงเรียนสุจริตส่งผลให้นักเรียนมีพฤติกรรมที่คงทนจากการนำรูปแบบ พี แอล เอส My Model มาใช้สร้างความตระหนักในบทบาทของหน้าที่ของชุมชนผู้ปกครองในการมีส่วนร่วมในการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียนชุมชนเข้มแข็งจึงส่งผลต่อการบรรลุวัตถุประสงค์ในโครงการกิจกรรมต่างๆในการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมนักเรียนสร้างความยั่งยืนผ่านการมีส่วนร่วมของชุมชนและผู้ปกครองการเผยแพร่โรงเรียนมีการเผยแพร่รูปแบบการบริหารจัดการสร้างสรรค์คนดีผ่านทางเว็บเพจของโรงเรียนกลุ่มรายศิษย์เก่าการจัดประชุมสัมมนาและการประชุมในชุมชนเงื่อนไขของความสำเร็จ หนึ่ง การนำชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม สอง การนำระบบเทคโนโลยีเข้ามาสนับสนุนในการสื่อสารและเผยแพร่ สาม ปัจจัยในการบริหารปัจจัย สี่ เอ็ม อย่างมีคุณภาพประสิทธิภาพ สี่ การกำกับติดตามและประเมินผล Best Practice สอดคล้องกับคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริต ทักษะกระบวนการคิดมีกิจกรรมส่งเสริม สาม กิจกรรม มีวินัยมีกิจกรรมส่งเสริม สี่ กิจกรรม ซื่อสัตย์สุจริตมีกิจกรรมส่งเสริม ห้า กิจกรรม อยู่อย่างพอเพียงมีกิจกรรมส่งเสริม สาม กิจกรรม จิตสานะมีกิจกรรมส่งเสริม ห้า กิจกรรม กิจกรรมที่สอดคล้องกับปฏิญญาโรงเรียนสุจริตได้แก่การปลูกฝังมีกิจกรรมส่งเสริม สิบห้า กิจกรรม การป้องกันกิจกรรมส่งเสริม สอง กิจกรรม การสร้างเครือข่ายมีกิจกรรมส่งเสริม สาม กิจกรรม ถอดบทเรียนที่ได้จากรูปแบบการบริหารโรงเรียนสู่การเป็นโรงเรียนสุจริตโดยใช้หลัก พี แอล เอส My Model ของนักเรียนครูผู้บริหารชุมชนด้านทักษะกระบวนการมีการวิเคราะห์ปัญหามีโครงการมีกิจกรรมและหารูปแบบในการพัฒนามีวินัยสร้างความรับผิดชอบและทำงานบรรลุเป้าหมายซื่อสัตย์สุจริตใช้งบประมาณอย่างโปร่งใสตรวจสอบได้และซื่อสัตย์ต่อตนเองและสังคมอยู่อย่างพอเพียงใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่าเสาะหาทรัพยากรที่มีอยู่ในชุมชนและท้องถิ่นจิตสาธารณะมีการสร้างโอกาสและความเท่าเทียมทางการศึกษาให้กับนักเรียนเสียสละกำลังแรงกายและเวลา กิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice ด้านการบริหารรูปแบบการบริหารโรงเรียนสู่การเป็นโรงเรียนสุจริตโดยใช้หลัก พี แอล เอส My Model ความสำเร็จของงานเกิดจากความรู้สึกที่ดีของคนทำงานขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านสวัสดีค่ะ